มา อุ้ย เอฟนะครับ พี่น้อง มา อุ้ย เอฟนะครับ
ลุบๆโผล่ๆอยู่นู้น
มันตื่นไฟพี่น้อง อุ้ย เอาไปก่อน มันตื่นไฟพี่น้อง มันไฟทั้งแฟลชทั้งหยังนะครับ หลายนะครับเนาะพี่น้อง อุ้ย มันเข้ามาเนี่ยครับ ว่าสิล่อ ว่าสิล่อนะครับ ว่าสิล่อเข้ามา ว่าสิล่อเข้ามาใกล้ๆนะครับ มันตื่นไฟพี่น้อง มันตื่นไฟ เสียดายนำตัวใหญ่นะครับ ก็เลย บ้า มันอยู่ในระยะยิงได้แล้วนะ มันเข้ามาสามรอบแล้วนะครับ ก็เลยว่าย่านมันบ่ได้ยิงนะครับ ว่าสิล่อเข้ามาไกลๆ มันบ่เข้ามาเทื่อนะครับ มันตื่นไฟ มันเพราะเดี๋ยวกดถ่ายมันก็ไปอีก มันก็ปรับไปกลับมาเลยพี่น้อง เอ้า บักเอฟเลยนะครับ แต้มนี้นะครับ
อุ้ย นึกว่าแต่บ่เข้าได้ดังปุ๊
ใส่นี้นะครับ มีเกือบโลนะครับ ใหญ่ครับ ไฟนี้ อ่ะ เจอนะครับ ตอกติวนะครับ ตอกติวไว้ใส่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นะ มันหมานะครับ แต้มแรกนะครับ บักเอฟนะครับ บ่รอด
ตายแล้วบ่ดู
ไปถ่ายเดี๋ยวยังมีช็อตงามๆ พี่น้องมึงนะครับ ไกลๆนะครับ นะ มังกรเก็บ
ตายยัง